ครับผมสวัสดีครับกะเปิดช่องใหม่นะครับ ชื่อว่าช่อง ลองดูกันครับ กะมื้อนี้กะจะพามาแนะนำปืนครับปืน ซี แซด สี่ห้าเจ็ด ครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น LRP ครับผม เอ่อ LRP นี่ก็จะ แตกต่างจาก ซี แซด รุ่นอื่นๆนะครับก็คือ พันท้ายเนาะพันท้ายของเพิ่นก็จะเป็น ไม้เคลือบ ครับผม เป็นไม้บีดครับเคลือบก็จะ นุ่มนะครับเคลือบให้มันนุ่มๆ <laughs> ครับ ตัว ลำกล้อง ลำกล้องนี่ก็จะเป็นแบบลำกล้องหนาครับ แบบเซาะร่อง ร่องกลีบมะเฟืองครับ ตรงปลายก็จะมี ชุดแต่งมาให้ครับตัวปลอกลดแรงรีคอย <laughs> โอเค รางจับกล้องครับ ก็จะเป็นแบบราง ยกนะครับ ยี่สิบห้า เอ็ม โอ เอ ครับ รางพิคาทินี่ ครับผม ตัวแมกกาซีนมันจะเป็น โอ้เบาครับ <laughs> เป็นแม็กพลาสติกครับ พลาสติกห้านัด ครับ กะ กระบอกนี้ก็หามาโดนครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ผมเริ่มขอใบปสามก็ ก็ก็เริ่มหาเลยครับรุ่นรุ่นนี้เพราะว่า เห็นรุ่นพี่ เพิ่นยิงก็รู้สึกว่า มักนะครับรุ่นนี้ <laughs> แต่ว่าก็หายากอยู่ครับเพราะว่ามัน ปืนขาดตลาดครับช่วงนี้ โอเคเก็บไว้ก่อน กะ แต่พอไป หลังว่างมากก็รู้สึกว่าจะพอหาได้อยู่นะครับรุ่นอื่นก็ก็ยังพอหาได้อยู่ครับแต่ว่าราคาก็จะ ก็จะสูงขึ้นมาแหน่จาก จาก ปีที่แล้วหรือ สองสาม ปีที่แล้วครับ ครับผม ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นของแถมนะครับที่ร้านเพิ่น ทางเพิ่นให้มา ยางครับยางรองพันท้าย ก็จะมี สายสะพายครับ แล้วก็ ลูกกระสุน ครับ ลูกกระสุนหนึ่งร้อยนัดครับ สอง สองกล่อง ครับผม แล้วก็จะมี ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นถุงไอ้กระเป๋านะครับ กระเป๋ากระเป๋าใส่ปืนยาวครับ แล้วก็แส้งูครับ ไอเอาไว้ทำความสะอาดลำกล้องครับผม แล้วก็สเปรย์ครับ สเปรย์ทำความสะอาดกันสนิมครับผม ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นลูกปืนที่ที่ซื้อแยกต่างหากนะครับ พวกร้านเพิ่นแนะนำมาก็ซื้อมาอย่างละกล่องครับ สองสามยี่ห้อครับ โอเคครับ เอ่อ ตอนนี้ก็กำลังรอกล้องกับขาทรายครับ เดี๋ยวถ้ากล้องมาแล้วก็จะติดตั้งแล้วก็จะลองยิงให้เบิ่งนะครับว่าจะแม่นคือจั่งเพิ่นผู้อื่นเพิ่นยิงบ่ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ